แต่ข่าวแรกนะคะ เราไปอัปเดตข่าวดีช่วงนี้เนี่ยแหมข่าวความรักสุกงอมเยอะเหลือเกินนะคะ
อือฮึ
นี่ก็ใกล้ตัวพวกเรานะ น้องโบ AF5
ค่ะ
น้องโบสาวิตรีก็พร้อมที่จะมีข่าวดีเรียบร้อยนะคะ คือเธอเนี่ยก็คบหาดูใจกับ ว่าที่เจ้าบ่าวนอกวงการนั่นแหละข้าราชการหนุ่มชื่อว่าคุณเกรทพรอนันต์นะคะ ก็อัปเดตว่าตอนนี้เนี่ยก็เตรียมความพร้อมของงานวิวาห์เกินครึ่งแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้คิดธีมนะคะ
งานมั่นเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายน ส่วนงานแต่งก็จะเป็นประมาณพฤศจิกายนค่ะ หนุ่มเกรทนี่แบบเหงื่อแตกซิกเลยนะคะ เพราะว่าเจอกับพี่ๆสื่อมวลชนครั้งแรกค่ะ
ตกใจ
ครับ
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจจะออกสื่อ
ตื่นเต้นมากครับ
เฮ้ยพี่เขาไม่เคยสัมภาษณ์อะไรอย่างงี้ก็น่าจะตื่นเต้นแหละสงสาร <laughs> เหงื่อแตกเต็มเลย
อัปเดตงานแต่งงานนิดนึงตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ได้ไปเยอะจัดได้เยอะแล้วเนอะเราก็จริงๆก็จัดที่นี่แหละ
ใช่ครับผม
ก็บุกห้องอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่ตอนนี้
ก็60-70แล้วครับผม
เนาะ เรื่องชุดเรื่องอะไรก็ดูมาแล้วแล้วก็เรื่องแขกตอนนี้ก็พยายาม
ได้หมด
list แขกค่ะจริงๆก็ขอคำแนะนำจากพี่โอปออยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ว่า ก็พฤศจิค่ะ แต่ว่ามั่นน่าจะเป็นช่วง
8 กันยาครับผมประมาณกันยา
กันยาใช่ตอนนี้ยังคิดไม่ออกเลยค่ะว่าธีมงานจะเป็นประเภทอะไรดี แต่ว่าก็จริงๆเราก็เน้นเรียบๆอะเนาะเราก็อยากได้งานเรียบๆไม่ได้แบบว่าอะไรหวือหวามาก
นี
แหมเรียกว่าไปดูงานอัปเดตนิดนึง
่
เรียนรู้ศึกษางาน
ค่ะ โอ้ยเวลาเตรียมตัวเหลืออีกเยอะ
ใช่ แต่จริงๆ แล้วคนเป็นเจ้าสาวจะบอกเลยว่าไม่เยอะแป๊บเดียวแป๊บแป๊บแป๊บเองนะ
อ๋อ เหรอ
อ๋อเพราะมันจะมีแบบเรื่องโน้นเรื่องนี้ให้เข้ามาแบบว่าให้ได้ปวดหัวเยอะ
นะคะก็ยินดีล่วงหน้าด้วยกันแล้วกันนะคะ